ช่วง 4 เดือนทำทันที
ครับต้องบอกว่าในช่วงนี้หนึ่งในโครงการที่ฮอตที่สุดของรัฐบาลก็น่าจะเป็นคนละครึ่ง plus นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าใน 4 เดือนนี้รัฐบาลก็ยังมีโครงการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็ความมั่นคงตามแนวชายแดนด้วยแต่คนละครึ่งตอนนี้มีประเด็นเพราะว่าตั้งแต่เปิดรับลงทะเบียนร้านค้าเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมาหลายร้านนะครับพบว่ามีปัญหาเข้าไปในแอปไม่เจอแบนเนอร์คนละครึ่ง plus ต้องทำยังไงนะครับทางธนาคารกรุงไทยแนะวิธีแก้ปัญหาร้านค้าเก่าบางรายไม่พบปุ่มแบนเนอร์คนละครึ่ง
อืม ค่ะ อืม
plus นะครับบางร้านระบบเนี่ยมีการแจ้งว่ามีข้อมูลอยู่แล้วด้วยนะครับ จากกรณีที่มีผู้ประกอบการร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะครับเข้าแอปถุงเงินเพื่อเข้าไปกดยืนยันเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus และมีผู้ประกอบการบางรายไม่พบรูปแบนเนอร์คนละครึ่ง plus ให้กดแต่อย่างใดแต่ว่าบางร้านค้ากดแบนเนอร์ไปแล้วระบบบอกว่ามีข้อมูลอยู่แล้วทำให้เกิดความสับสนกับผู้ประกอบการครับ
เรื่องนี้เองค่ะทางเพจ Facebook กรุงไทยแคร์ของธนาคารกรุงไทยก็ได้มีการตอบคำถามนะคะว่าสำหรับร้านค้าถุงเงินที่เคยร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ให้อัปเดตแอปถุงเงินเป็นเวอร์ชั่น 5.43.0 ก่อนหากร้านค้าถุงเงินไม่พบปุ่มคนละครึ่ง plus เนื่องจากไม่พบข้อมูลในฐานข้อมูลหน่วยงานรัฐเพื่อยืนยันการประกอบกิจการจริงค่ะก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ใหม่โดยยืนยันกิจการกับเจ้าหน้าที่รัฐกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการค่ะ
นอกจากนั้นนะครับยังแนะนำวิธีแก้ปัญหาของแอปถุงเงินไม่ขึ้นแบนเนอร์พัดคนละครึ่งเนี่ยก็คือทำบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รูปถ่ายร้านค้าที่มีรูปเจ้าของขณะประกอบกิจการนะครับตรวจสอบประเภทกิจการแล้วก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัครไปยื่นสมัครกับหน่วยงานก็คือถ้าเป็นร้านค้าบุคคลธรรมดาวิสาหกิจชุมชนนำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเพื่อติดต่อยืนยันประกอบกิจการจริงส่วนร้านค้านิติบุคคลรายย่อยธุรกิจเฉพาะให้นำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานรัฐแล้วก็นำเอกสารที่ได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้วไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ
อืม
บอกแบบนี้นะครับใครที่กดเข้าไปแล้วไม่เจออาจจะเกิดจากปัญหาหลายอย่างนะครับท่านเปลี่ยนชื่อร้านท่านเปลี่ยนเบอร์มือถือแบบนี้นะครับอาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นให้ไปถ่ายรูปร้านของตัวเองดาวน์โหลดใบสมัครมาใหม่นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ปกครองรับรองจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือว่าทางเทศบาลหรือว่าไปติดต่อทางอำเภอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็